นี่ของอยู่ครบไหมเนี่ย
ดูดิ
ไหน
ดูหมดมากเลยนะ
อันนี้นะคะ ก็จะเป็นแปรงสีฟันนะคะ อันเล็กหน่อย อันนี้ก็จะเป็นสบู่ค่ะ แล้วก็เตียง ที่จริงอันนี้เป็นหมอนนะคะ แต่ว่ามันไม่มีผ้าห่มก็เลยเอามาเป็นผ้าห่ม อันนี้โซฟา นี่ค่ะโซฟา อันนี้ก็คนค่ะ เจ้าของบ้านนี่แหละ อันนี้กล่องดินสอที่มีด้านหลังด้วย อันนี้ก็แก้วน้ำค่ะ แก้วน้ำมีน้ำสีชมพูอยู่ข้างใน อันนี้เก้าอี้สำหรับกินข้าว อันนี้ก็ เค้กค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ อันนี้แตงโมสองอันนี้ค่ะ แล้วก็มีสมุดอันเล็กๆค่ะ
ทำไมเนี่ยเล็กจัง
เล็กมากค่ะ
และโอ้ย